โอเคอ่ะไม่ได้เจอกันคู่กันนานเลยเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ เรายังเจอกันอยู่บ่อยอยู่นะ
ไม่ได้เจอแบบคู่อย่างงี้ไง
อ๋อ
ก
เจอวันบ็วงสรวง
ก
หรือเปล่าใช่ไหม
็ ตื่นเต้นอีกแบบค่ะ
เออ
ปกติเราเจอกันในแบบเออไปไปเที่ยวกันไปวัดกันไปแบบกินข้าวกับพี่หนิงอะไรอย่างงี้ วันนี้มาในแบบทำงานได้เจอแฟนๆก็ตื่นเต้นค่ะ แฟนๆก็ดีใจที่มาเจอเราสองคนค่ะ
เอาเป็นกันยังไง
แรกๆก็ก็อยากจะให้ทุกคนรอติดตามครับว่าความเข้มข้นมันอยู่ตรงไหน
เออ
ความเกี่ยวโยงบ่วงของวิมาลากับคุณกันแล้วก็ตัวเราเนี่ยมันมันจะเข้าใจกันด้วยวิธีไหนก็ต้องรอติดตามครับ
อืมได้ข่าวแต่ว่าได้ข่าวว่าความหวานอะไรเงี้ยจะแซงหน้า คู่นั้นเขาไปเลยหรือเปล่า ความ
มันเป็นมันผมมันมันกลับกลายเป็นว่าเป็นเรื่องธรรมชาติเป็นเรื่องปกติของของคู่ของเราไปแล้วในในละครเพราะว่ามันพอมันเป็นครอบครัวแล้วเราก็ไม่ได้อายที่จะที่จะ
อ่า อ่า
จะโชว์ความรักออกมาหรือแสดงอะไรออกมา
ลอง
แต่ว่าใน part ของคุณกันกับวิมาลาเนี่ยเขาเป็นความรักที่เขาเพิ่งเริ่ม
เออ
ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์จนแบบรักกัน
อืม
แล้วเขาก็หวานกันค่ะ มันก็เป็นเรื่องปกติของทุกคนเลยใช่ค่ะ
เออ อืม
แต่มันก็จะยากยากกว่าของเราเพราะว่าด้วยด้วยคุณกันก็มีลูกติด
แล้วเรา อ่า
ด้วยแล้วก็คุณออนปิยามันมันก็จะมี มิติของละครที่เพิ่มขึ้นมาแบบเยอะมากๆ
อืมอืมอ่ะแล้วทีนี้พอสเกลความหวานมันแบบว่ามันเปลี่ยนอีก step หนึ่งแล้วเล่นยากเล่นง่ายเขินกันกว่าเดิมไหม ไม่เหรอ <laughs> น้องมุกดา
ก็ไม่ได้ไม่ได้ อาจจะเขินแค่แว็บแรกที่แบบเอ้ยกลับมา
อ่า
love scene กันอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ถามว่าตกใจหรือเครียดหรืออะไรขนาดนั้นไหมก็ก็ไม่ได้ขนาดนั้นค่ะ
อ่า อืม ไม่
เพราะว่าก็เคยเล่นด้วยกันแล้ว
อ่าคุณล่ะคะ
มันเป็นเราเราชิน
อ่าอ่าอ่า <laughs> มันชินเพราะอะไรมัน
เราเรา
โอเค
ชินอะไร
เรา จริงๆเราเจอมุกสามปีแล้วนะ
อืม
สี่ปีไม่ใช่เหรอ ได้นะ
เออ
ได้นะ
นี่ไงปีนี้ปีที่สี่
เรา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 เจอเออเราเจอกันมานาน
อืม
เราเราเราก็ไม่ได้แบบไม่ได้หายไปไหนแล้วในเรื่องของการทำงานเราก็เจอ เจออะไรใหม่ๆในตัวละครของเขาอยู่ตลอดเวลาเราก็จะเจอรูปการถ่ายรูปแบบใหม่ที่ที่ไม่ใช่แบบรูปแบบเดิมอะไรเงี้ยมันมันก็จะมีอะไรให้เรียนรู้เพิ่มเติมอยู่ตลอดเวลาก็ไม่ไม่ได้ปรับอะไรมากครับ
อืม อืม อืมกลับมาครั้งนี้แฟนๆเต็มอิ่มเหมือนเดิมเนาะตอนแรกคิดไหมว่าจะมาเยอะขนาดเนี้ย
ไม่ได้คิดค่ะ
ไม่ได้คิดเออ
ไม่ได้คิดเลย อ่านไปอ่านมาก็เอ๊ะ
เอ๊ะ
บางอย่างก็เอ๊ะ มันขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยก็
เออ
รับรองว่าความหวานมาเต็มค่ะ ค่ะ
หวาน